ก็สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในคลิปนี้ผมมีสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ realme นะครับนั่นก็คือเจ้า realme C หกสิบเจ็ด นั่นเองครับเป็นสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคา หกพัน บาท เจ็ดพัน บาทที่ได้สเปคการใช้งานมาดีมากๆเลยนะครับตัวผมเองมีโอกาสได้ใช้งานมีโอกาสสัมผัสเข้ามาสักระยะหนึ่งนะครับในคลิปนี้ก็อยากจะมารีวิวมาเล่าให้ทุกคนได้รับชมรับฟังนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังสนใจอยู่หรือว่ากำลังหาข้อมูลอยู่แล้วกันนะครับสำหรับเจ้า realme C หกสิบเจ็ด เครื่องนี้ครับผมสเปคการใช้งานถือว่าให้มาดีมากๆเลยนะครับได้อะไรมาบ้างตัวนี้เนี่ยได้หน้าจอใหญ่ครับอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้ว แล้วก็ refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ลำโพงเนี่ยเป็นลำโพงคู่เสียงดังกระหึ่มครับตัวกล้องเนี่ยก็จะได้ความละเอียดหลักมาที่ หนึ่งร้อยแปด เมกะพิกเซลเลยนะครับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์มาพร้อมกับชาร์จ สามสิบสาม วัตต์ SuperVOOC ครับดีไซน์ตัวเครื่องที่สวยครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ดีไซน์ตัวเครื่องกันก่อนแล้วกันเนาะดีไซน์ตัวเครื่องเนี่ยฝาหลังของเขานะครับจะเป็นพื้นผิวแบบด้านสีที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็นสีเขียวนะครับผมก็จะมีลวดลายแบบนี้ตัดกับโมดูลกล้องที่ทำออกมาได้สวยมากๆเลยนะครับผมตัวขอบเนี่ยวัสดุแข็งแรงทนทานแน่นอนครับดูดีมากๆเลยในเรื่องตัวดีไซน์ตัวเครื่องของเขานะครับทางด้านขวามือก็จะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงสแกนลายนิ้วมือครับผมพอเชื่อมต่อมีลำโพง ยู เอส บี Type C ไมค์สนทนาแจ็ค สามจุดห้า ครับแล้วก็ทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นตำแหน่งตัวถาดใส่ซิมนะครับก็จะเป็นแบบ Triple Slot เลย Nano หนึ่ง Nano สอง เพิ่ม Micro เอส ดี card ได้ครับผมด้านบนเนี่ยจะมีรูตัวที่เป็นลำโพงคู่ของเขานะครับเสียงดังกระหึ่มแน่นอนอันนี้ผมกล้า confirm เลยในส่วนตัวดีไซน์หน้าจอนะครับจะเป็นกล้องหน้าเจาะรูแบบนี้ครับอยู่ในตำแหน่งที่ผมชอบที่สุดแล้วครับในบรรดามือถือกล้องหน้าเจาะรูเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งที่ balance สายตาดีเนาะเวลาเราถ่ายเซลฟี่เราใช้งานเราเล่นเกมเราดูคอนเทนต์มันเป็นตำแหน่งที่โอเคที่สุดแล้วครับแล้วตัวกล้องของเขานะครับผมตัวนี้เนี่ยก็ในส่วนตัวการแจ้งเตือนนะเขาก็จะมีตัว Minicapsule ด้วยนะครับผมก็นี่ครับถ้าเราชาร์จเขาก็จะแบบยืดแล้วก็หดแบบนี้ครับผมซึ่งผมมองว่าเฮ้ยเก๋นะอันนี้คือฟีเจอร์ที่เก๋มากคือการแจ้งเตือนที่แบบโอเคแล้วก็ดูสวยดีมากๆเลยนะครับก็นี่คือดีไซน์ตัวหน้าจอของเขานะครับขอบเนี่ยด้านบนด้านข้างแล้วก็ตรงท้ายเนี่ยมีความ balance กันนะครับผมไซส์หน้าจอ หกจุดเจ็ดสอง นิ้วครับ feeling ในการถือ dimension ในการหยิบจับถือว่าแน่นมือกระชับมือดีครับหน้าจอใหญ่ถือใช้งานมือเดียวใช้งานได้ครับผมประมาณนี้เลยเนาะอันนี้คือถือแนวตั้งนะถ้าเป็นถือแนวนอนเนี่ย feeling ในการถือการจับเนี่ยคือโอเคมากครับผมโอเคนี่คือดีไซน์ตัวเครื่องของเขาภาพรวมของเขาประมาณนี้ครับผมในส่วนการใช้งานนะครับตัวชิปของเขาเนี่ยเป็นตัวแรงครับผมเป็นตัว Snapdragon หกแปดห้า ครับตัวชิปตัวนี้เนี่ยเป็นชิปตัวเล็กเป็นชิป หก นาโนเมตรนะครับขึ้นชื่อในเรื่องการประหยัดพลังงานความแรงอยู่แล้วนะครับตัวผมเองเนี่ยได้ลองสัมผัสมาก็คือใช้งานได้ลื่นไหล smooth ดีหายห่วงเลยนะครับตัว ซี พี ยู เนี่ยแรงแบบเหลือๆเลยเนาะการใช้งานตัวโซเชียลมีเดียนะครับผมก็ใช้งานได้ดีทั่วไปครับโหลดอะไรต่างๆก็เนี่ยครับได้รวดเร็วทันใจแบบนี้เลยนะครับผมก็ถือว่าใช้งานได้ดีไม่มีสะดุดเลยนะครับผมในเรื่องตัว ซี พี ยู ตัวชิปของเขานะครับสำหรับไปมาระวังแอปก็ใช้งานได้ดีครับผมในเรื่องตัวชิปของเขาเนาะส่วนการเล่นเกมนะครับตัวเกม อาร์ โอ วี ตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเปิด หกสิบ เอฟ พี เอส ได้นะครับ feeling ในการเล่นถือว่าทำออกมาได้ดีอยู่แล้วครับลื่นไหล smooth ดีภาพสวยกราฟิกสวย feeling ในการเล่นคือดีครับ frame rate ก็ ห้าสิบเก้า หกสิบ หกสิบเอ็ด อยู่ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ feeling ในเรื่องการเล่นเกม อาร์ โอ วี คือทำออกมาได้ดีอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งเลยก็คือในเรื่องการควบคุมความร้อนของเขาเนี่ยคุมได้ดีแล้วก็จัดการได้ดีมากๆเลยนะครับในเรื่องการเล่นเกม อาร์ โอ วี ครับผม ส่วนตัวเกม พับ จี Mobile ผมขออนุญาตเข้าให้ทุกคนดูแล้วกันเนาะว่า feeling ในการเข้าเกมของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ถ้าเราถือเล่นแนวนอนก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม ก็ถือว่าโอเคครับ มันจอใหญ่แล้วเรามีพื้นที่ใช้งานตรงนี้เยอะเนาะ เพราะว่าเรา control เกมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ตัวนี้นะครับมี gyroscope มาให้ใช้งานครับ ใช้งานได้ดีไม่มีหน่วงครับ ในเรื่องตัว gyro ของเขา ตัวกล้องอยู่ตรงนี้เป็นตำแหน่งที่โอเคมากๆเลยนะครับ ลำโพงเป็นลำโพงคู่ครับ เสียงคือแบบโอ้โห ถ้าเราดูคอนเทนต์ดูแบบฟังเพลงใน YouTube ดูซีรีส์เล่นเกมเนี่ยคือกระหึ่มครับ อันนี้ผมกล้า confirm ได้เลยคือลำโพงเนี่ยคือให้มาโอเคมาก โอเคครับผมเข้าเกมมาแล้วครับ Snapdragon หกแปดห้า นะครับผมก็ตัวนี้ตั้งค่ากราฟิกของเขาจะปรับได้เหมือนตัว Snapdragon หกแปดศูนย์ นะครับ ดังนั้นตัวเกม พับ จี Mobile อาจจะปรับแบบได้เท่านี้เนาะ ถ้าเราปรับกราฟิกไว้ที่สมดุล frame rate จะอยู่ที่ปานกลางนะครับ ปรับกราฟิกลงมาที่ดีหรือว่าลื่นไหลเนี่ย frame rate จะเด้งขึ้นไปสูงนะครับผมปรับเล่นแบบนี้แล้วต้องบอกได้เลยนะครับว่าตัวภาพกราฟิกเนี่ยก็โอเคทำมาได้สวยในระดับหนึ่งแต่ว่า feeling ในการเล่นเนี่ยคือดีมากครับ ลื่นไหล smooth ดีมากครับในเรื่องตัวการเล่นเกมตัว พับ จี Mobile นะครับแต่แอบเสียดายถ้าคนที่ชอบปรับกราฟิกแบบสูงๆอาจจะปรับได้ไม่เยอะเนาะก็คงต้องรอทางเกมเขาอัปเดตอีกทีนึงนะครับ gyro ใช้งานได้ดีครับการเล่นเกม พับ จี Mobile ก็ทำออกมาได้ดีครับถึงแม้ว่าตัวกราฟิกเนี่ยจะปรับได้ไม่สูงนะครับผมอันนี้เล่าให้ฟังประมาณนี้แล้วกันส่วนเกม Free Fire Max เล่นได้แบบสบายๆเลยนะครับภาพสวยกราฟิกสวยแน่นอนครับผมตัวนี้นะครับเขามาพร้อมกับแรมแปดกิกครับผมแล้วก็เราสามารถที่จะขยายแรมเพิ่มได้อีกแปดกิกนะครับก็จะมีให้เลือกสี่กิก หกกิก แล้วก็แปดกิกนะครับผมในส่วนตัวแรมของเขาหน่วยความจำรอมให้มาที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกครับผมก็แน่นอนครับเพียงพอต่อการใช้งานอยู่แล้วครับผมในส่วนตัวไซส์หน้าจอของเขานะครับอย่างที่ผมพูดไปครับขนาดหน้าจอใหญ่ หกจุดเจ็ดสอง นิ้วความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus นะครับ refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์อยากจะให้ทุกคนมาดูในส่วนตัวตั้งค่าหน้าจอของเขาหน่อยแล้วกันเนาะก็มาตรงอัตราการ refresh rate จอภาพนะครับเขาจะมีสองแบบให้ปรับเนาะ หกสิบ เฮิรตซ์เนี่ยก็คือปกติทั่วไปนะครับเป็นการแบบใช้งานให้ยาวนานเพื่อแบบตัวถนอมแบตเตอรี่เนาะแต่ถ้าเราเลือกเป็นอัตโนมัติเนี่ยอัตรา refresh rate ของตัวเนี่ยจะสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์นะครับก็จะทำงานได้ราบรื่นมากยิ่งขึ้นเขาก็จะปรับตามการใช้งานจริงของเราแต่ว่าจะสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์นะครับผมก็จะมีสองแบบให้ปรับแบบนี้สำหรับตัวจอของเขานะครับ นี่คือ feeling ในการใช้งานตัวเมนูของเขานะคือลื่นไหล smooth ดีอยู่แล้วนะครับตัวจอคือ touch ดีครับผมใช้งานได้แบบ เนี่ยครับเนียนๆ smooth แบบนี้เลยสีสันการแสดงผลก็ดูเนียนตาดูสบายตาดีแต่ว่ายังมีความสดของตัวสีอยู่นะครับในเรื่องตัวจอของเขาดูคอนเทนต์นะเล่นเกมใช้งานต่างๆคือทำออกมาได้ดีอยู่แล้วครับจอใหญ่สะใจและที่สำคัญเขามาพร้อมกับลำโพงคู่สเตอริโอเสียงมีมิติดังกระหึ่มดีมากครับอันนี้คือเป็นจุดแข็งจุดดีของเขาเลยสำหรับคนที่จะเอามาดูคอนเทนต์ผมว่ารุ่นนี้เนี่ยเหมาะมากๆเลยนะครับผม ตัวจอถือว่าผ่านครับได้จอใหญ่เนาะถือว่าโอเคมากๆครับในส่วนการใช้งานตัวกล้องมาพร้อมกับกล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียดอยู่ที่ แปด เมกะพิกเซลครับผมค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดศูนย์ห้า นะครับแล้วก็กล้องหลังเขาเนี่ยจะเป็นกล้องหลัง สอง เลนส์มีความละเอียดหลักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด เมกะพิกเซลครับค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ครับผมเป็นแบบ Ultra Clear Camera นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นเลนส์ depth ความละเอียดอยู่ที่ สอง เมกะพิกเซลค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสี่ ครับเรามาดูโหมดการใช้งานตัวกล้องเขาหน่อยแล้วกันว่ามีอะไรให้มาบ้าง ก็โหมดการใช้งานตัวกล้องนะครับท้องถนนอ่ากลางคืนครับผมอยู่ตรงนี้เนาะวิดีโอเนี่ยเราสามารถที่จะอัดสูงสุดได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับก็เอาไว้ถ่ายลง TikTok ครับผมมีกันสั่นมาให้ด้วยนะไม่ธรรมดาครับผมอ่าราคานี้โอ้โหได้กันสั่นด้วย แล้วก็ภาพถ่ายปกติจะอยู่ตรงนี้ครับเราสามารถที่จะถ่ายได้ หนึ่ง เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ แล้วก็สามารถที่จะจีบซูมได้สูงสุดอยู่ที่ สิบ เอ็กซ์ ครับผมผมว่าระยะที่กำลังโอเคเลยเนี่ยก็คือถ้าเราแบบถ่ายความละเอียดเต็มๆเนาะแล้วก็เอาภาพมา crop เนี่ยผมว่าความละเอียด สาม เอ็กซ์ เนี่ยคือคือใช้งานได้ครับอันนี้เป็นรูปคนก็เอาไว้ถ่ายหน้าชัดหลังเบลอแล้วก็ปรับในส่วนของตัวค่า f stop อยู่ตรงนี้นะครับจะเอาเบลอเอาชัดแค่ไหนก็อยู่ตรงนี้เนาะ ความละเอียดสูงสุดครับอยู่ตรงนี้ครับผมก็จะเป็นความละเอียดที่ หนึ่งร้อยแปด เมกะพิกเซลครับเพิ่มเติมมีโหมดอื่นๆให้ใช้งานครับผมโหมด Pro มีนะพาโนรามาภาพยนตร์ slow motion time-lapse สแกนข้อความครับผมอยู่ตรงนี้มีมาให้แบบใช้งานเยอะเลยตัวผมเองนะครับอาจจะลองได้ไม่ครบสักเท่าไหร่แต่ว่าพอได้จับใจความจับอาการได้ครับการถ่ายในช่วงที่แบบแสงที่มันสลัวสลัวหรือว่ากำลังมืดๆหน่อยเนี่ยคือทำออกมาได้ดีมากครับอันนี้ผมถ่ายในเรื่องตัวโหมดท้องถนนนะครับผมนี่ครับเก็บภาพออกมาได้แบบโหสวยมากครับผมยอมรับเลยว่าตัวแสงตัวเฉดสีเขาเก็บออกมาได้ได้ดีมากครับคืออันนี้คือคือชอบมากครับผมเนี่ยครับเก็บภาพออกมาได้ได้แบบดีมากในเรื่องการใช้งานนะครับแล้วก็ผมชอบถ่ายภาพดอกไม้เวลาเราซูมดูรายละเอียดนะนี่ครับให้ดูครับ ซูมได้ขนาดนี้ครับเห็นยันแบบโอ้โหเกสรเล็กๆเลยนะครับคือแบบโอเคมากครับในเรื่องการใช้งานของเขานะครับถ่ายภาพทั่วไปแน่นอนครับมีความคมชัดอยู่แล้วเนาะสีสันก็ เก็บมาได้ได้ดีครับ อันนี้เป็นวิดีโอครับผม อันนี้เป็นภาพทั่วไปนะครับ การใช้งานก็ทำออกมาได้ได้ดีครับผม อันนี้เป็นภาพแบบ หนึ่ง เอ็กซ์ เนาะ สาม เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ ครับผมก็จะได้แบบมุมมองภาพระยะภาพอีกแบบหนึ่งครับในส่วนการถ่ายเซลฟี่ในแสงน้อยๆอันนี้เขาก็คือดีนะเวลาเราถ่ายในแสงน้อยๆเนี่ยเขาก็จะมีแบบแสงหน้าจอแบบเป็นไฟแฟลชให้นะครับก็ทำออกมาได้ได้ดีครับในเรื่องการใช้งานตัวกล้องของเขานะครับโดยรวมแล้วภาพรวมแล้วถือว่าราคานี้โอ้โหทำออกมาได้ดีมากครับการใช้งานตัวกล้อง แล้วก็การใช้งานต่อเนื่องตัวนี้นะครับแบตเตอรี่ของเขาก็ความจุมาตรฐานทั่วไปเนาะสำหรับสมาร์ทโฟนที่เปิดตัวมาในช่วงนี้ก็คือ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับใช้งานได้ยาวนานแน่นอนเพราะว่าตัวชิปตัวนี้เนี่ยเป็นชิปตัวเล็กนะครับหกนาโนเมตรครับผมประหยัดพลังงานอยู่แล้วและก็ยังไม่พอครับภายในกล่องเขาเนี่ยเขามาพร้อมกับหัวชาร์จที่เป็น สามสิบสาม วัตต์ SUPERVOOC ครับผมก็ชาร์จแป๊บเดียวครับสมมติว่าแบตเตอรี่เราเหลือสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราชาร์จให้มันแบบเออไปถึงสักประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้แบตเตอรี่กลับมาเพียงพอต่อการใช้งานครับผมอันนี้ผมกล้า confirm ได้เลยว่าชาร์จเร็วมากครับในเรื่องตัวการชาร์จของเขานะครับแล้วก็แบตเตอรี่อึดอยู่แล้วครับผมส่วนการเชื่อมต่อนะครับรองรับ สี่ จี LTE ครับผม Wi-Fi เนี่ยจับได้ตัว สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็ ห้า กิกะเฮิรตซ์ ครับผมตัวนี้นะครับตัวเวอร์ชันของเขาเนี่ยเป็น realme ยู ไอ นะครับแล้วก็ตัวเวอร์ชัน Android นะครับเป็นตัวล่าสุดเลยนั่นก็คือ Android สิบสี่ นั่นเองครับผมก็ตัวนี้ล่าสุดแล้วเนาะใช้ได้แบบยาวๆเลยนะครับผมก็โอเคเป็นยังไงบ้างสำหรับเจ้า realme C67 นะครับมือถือที่ขายใน rate ราคา หกพัน บาท เจ็ดพัน บาทผมบอกได้เลยนะครับว่าเป็นสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากๆเลยนึงแหละดีไซน์ตัวเครื่องเนี่ยสวยครับโดนใจผมผมชอบเป็นการส่วนตัวเลยหน้าจอก็คือแบบ balance มากเลยนะครับตัวจอตัวขอบต่างๆลำโพงคู่เสียงดังกระหึ่มการใช้งานตัวกล้องการใช้งานในเรื่องตัวชิปของเขาคือให้มาดีมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่กำลังหาสมาร์ทโฟนใน rate ราคานี้เอามาไว้ใช้งานนะครับผมแนะนำเลยนะครับผม realme C หกสิบเจ็ด เครื่องนี้ก็คือสเปคดีใช้งานครบดีไซน์สวยครับผมโอเคครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังดูอยู่หรือว่ากำลังสนใจอยู่แล้วกันนะครับผมถ้าหากข้อมูลเนื้อหาในคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นอะไรตัวผมก็ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ